สวัสดีครับเข้ากับช่อง Namtuan Channel กับช่วง Namtuan หน้าหม้ออีกแล้ว หอนทำไมวะ รู้ไหมครับวันนี้มาทำอะไร วันนี้ผมจะมาทำสิ่งที่พีคสุดผมไปเจอคลิป ของเกาหลีเว้ยยูทูบเบอร์เกาหลีเขาทำข้าว หุงกับโค้ก อ่ะฮะ แล้วก็ มันจะเป็นยังไงคือผมดูมันก็หุงมาเป็นข้าวแต่ผมฟังเขาไม่รู้เรื่องว่ารสชาติเป็นไงผมเลยจะมาทำแต่ว่าโค้กอ่ะประเทศไทยทำเยอะแล้วเว้ยผมเลยจะทำเป็น เป๊ปซี่ฮะไม่มีใครทำแน่นอนผมจะทำข้าวเอาไปหุงกับ น้ำเป๊ปซี่อย่างนี้นะฮะนี่ข้าวเราก็ต้องใช้หม้อหุงข้าวมันเก่าๆนิดนึงเพราะว่าเผื่อมันจะ พัง <laughs> ใส่เป๊ปซี่เลยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำอีกอย่างหนึ่งคือไก่ทอดเป๊ปซี่ฮะจะเป็นอันนี้ผมมันจะ work ไม่รู้เอาแบบ ไก่ชุบแป้งทอดเป๊ปซี่เลยคือเอาน้ำเป๊ปซี่ไปผสมกับแป้งทอดแล้วก็มาทอดแล้วก็ทำซอสเป๊ปซี่เคลือบอีกทีหนึ่งอู้ เดี๋ยวหุงข้าวรอก่อน โอ้โห ใส่ไปเลยนะ ห้ามไหม้นะเว้ย หม้อห้ามเป็นอะไรโดนแม่ด่าแน่นอนใส่ลงไปครับ แล้วก็ เสียบปลั๊ก แล้วกดคลุก แล้วผมเอาไปไว้ข้างล่างก่อนนะเมื่อกี้ลืมเอาไก่มาลืมได้ไงวะไก่ก็ใช้เป็นน่องไก่นะครับก็เอาขนาดนี้แหละมันจะได้สุกง่ายๆหน่อย เพราะว่าทำคลิปเนาะไก่เดี๋ยวผมจะเอาประมาณสองน่องมาแล้วกันเนาะว่าเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเผื่อไม่อร่อยไงเดี๋ยวจะหาว่าผมเอาของกินมาเล่นอีกที่จริงผมเอาของกินมาเล่นหลายคลิปละเดี๋ยวขึ้นแถบไว้ข้างบนไปดูกันนะคือยอดวิวลดมากเลย ก่อนอื่นเราต้อง ทำอะไรวะหมักไก่ก่อนดิเดี๋ยวผมผสมแป้งเราก่อนใช้แป้งโกกินะ ใส่ไปเลยฮะ เท่าไหร่ดีไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ มาหมักไก่ก่อน หมักไก่เราก็ต้องใช้เกลือฮะ ใช้เกลือ โรยโรยโรยใส่ในแป้งด้วยนะครับ นิดนึง แล้วก็พริกไทยไทยดำก็ได้พริกไทยอะไรก็ได้ ใส่ในแป้งด้วยนิดนึง นี่เรียบร้อย เราก็ทาให้มันทั่วครับ แล้วเราก็ เอาแป้ง โรยมันไป ให้มันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม คือทุกครั้งอ่ะจะต้องใช้น้ำเปล่าหรือว่าโซดานะฮะ แต่ว่าอย่างที่บอกครับไม่ธรรมดาใช้เป๊ปซี่ เราใช้เป๊ปซี่นะครับ ลงไปเลย เอาช้อนครับคลุกให้มันเข้าๆกัน ผมเล่นอะไรอยู่วะ ร่อนแป้ง ร่อนร่อน โอเค เรียบร้อย ต่อไปครับ ตั้งน้ำมัน ใส่ลงไปเลย ทอดไก่เราก็ต้องใช้น้ำมันไอ้ท่วมๆนิดนึงนะครับ ถ้ากินไก่ทอดไม่ต้องกลัวว่ามันจะอ้วน เพราะว่าอ้วนแน่นอน ก็เปิดกระทะเลย ทุกคนว่ามันจะแดกได้ไหม มันจะกินได้ไหมวะ เราก็ลงไปชุบครับ แล้วก็หยอดไก่ลงไป น้ำมันไม่ท่วมอ่ะ ที่จริงต้องให้น้ำมันท่วมนะครับ กันไก่มันติดก้นกระทะเนาะ กลิ่นแบบแปลกๆอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือกลิ่นอะไรนะ เราต้องทอดไฟกลางๆครับ หรือว่าไฟอ่อนก็ได้ถ้าเราใจเย็นเนาะว่า ไก่ข้างในมันจะได้สุก นะครับ แต่ว่าที่สีเป็นแบบนี้เพราะว่าเราใช้เป๊ปซี่ไง คือมันไม่ได้ไหม้นะ สีเป็นแบบนี้อยู่แล้ว มันติดกระทะเพราะว่าผมหย่อนลงไปแรงเกินไป เดี๋ยวเราจะมาเคลือบซอสเป๊ปซี่นะฮะ อันนี้เหมือนซอสเกาหลีอะมา เดี๋ยวมาดูเลยว่าจะทำยังไง เราก็แค่ แล้วข้าวก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกัน เราก็เปิดกระทะก่อน วอร์มกระทะ แล้วก็เทเป๊ปซี่ลงไปครับ ว้าว <laughs> ก็ตกใจอ่ะ กินมาละ เทเป๊ปซี่ลงไป แล้วเราก็เคี่ยวฮะ เคี่ยวให้มัน หนืดหนืดก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนืดก่อน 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย ถ้าใครแบบ รู้ว่ากินทั้งคู่คือเป๊ปซี่อาจจะหวานกว่าโค้กนิดนึง เคี่ยวอ่ะ แล้วเอาตัวเนี่ยใส่ลงไป เดี๋ยวมันก็จะเคลือบแล้วทุกคน โอ้ยอย่าเอาของกินมาเล่นเลยครับ ทุกคนว่ามันจะแดกได้ไหม มันจะกินได้ไหมวะ ข้าวเสร็จแล้วมาดูพร้อมๆกันเลยทุกคนนะครับ หนึ่ง สอง โอ้โห เป็นแบบนี้เลยนะฮะ ผมขอกินข้าวก่อนนะ ดูข้าวมันฮะ สีก็จะเป็น ข้าวอย่างนี้แล้วก็เป็นสีน้ำตาล หอมเหมือนแปลกๆอ่ะ แต่ร้อนอ่ะเดี๋ยวก่อนเป่าก่อนนะ รสชาติอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน ให้มันได้นะ มันเป็นข้าวแบบ ติดหวานนิดนึงอ่ะ แล้วก็มีกลิ่นพะโล้อ่ะ เหมือนกลิ่นพะโล้อ่ะ แปลกๆอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยนอน มันอร่อยทีหลังฮะทุกคน นะครับ ให้มันได้ว่ะ ต่อไปอันนี้เลยเป็นไคลแม็ก เนื้อมัน เฮ้ย นอน มันแปลกๆเหมือนนะ มันแปลกไปหมดเลยอ่ะ อันนี้หนัง หวาน หวานฮะ ไม่ผ่านไม่ผ่าน แต่ข้าวนี่ผ่านนะ ร้อนร้อนร้อน ผมชอบข้าว ข้าวแบบมี กลิ่นแล้วก็ความหวาน เหมือนข้าวหุงพะโล้ เหมือนเอาน้ำซุปพะโล้มาหุงข้าว กินเป๊ปซี่ปิดท้ายฮะ หวังว่าสักวันเราได้ร่วมงานด้วยกันนะฮะ คนอื่นโค้กเยอะแล้ว ผมคนเดียวมั้งเนี่ยที่เอาเป๊ปซี่ นะครับ ผมจะไปจดลิขสิทธิ์ครับ ไก่เป๊ปซี่ของผมนะครับ เป๊ปซี่ ทุกคนที่อยู่ดูอยู่ <laughs> ทุกคนที่ดูอยู่เป็นพยานให้ผมนะว่าผมทำ แล้วถ้าเกิดใครเอาของผมไปนี่ น่าดูครับ เพราะผมมีคลิปแล้ว โอเค วันนี้ไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube แต่วันนี้ Namtuan กับไก่ทอดเป๊ปซี่และข้าวหุงเป๊ปซี่ ไปก่อน บ๊ายบาย